ความรู้นั้นมีหลากหลาย มีมากมายไม่มีในห้องเรียน ถ้าอยากรู้ต้องทำยังไง ไม่ต้องทำไงคุณไปแหกคอกเรียน
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการแหกคอกเรียน รายการดีที่ผลิตโดยนักศึกษามหาวิทยาลัยเนชั่นค่ะ ที่จะพาทุกคนไปเรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรม พร้อมใช้ชีวิตคลุกคลีอยู่กับพวกเขาเหล่านั้นค่ะ คุณผู้ชมคะ ถ้าพูดถึงอาหารทะเลแล้วหลาย ๆ คนก็คงนึกถึงหอยแครงที่เป็นหนึ่งในอาหารยอดนิยมของใครหลาย ๆ คนเลยนะคะ และในวันนี้เองค่ะ ทางรายการแหกคอกเรียน ก็จะพาไปเรียนรู้วิธีการหาหอยแครงด้วยวิธีธรรมชาติแบบภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะ ที่มีชื่อตอนว่ากระดานเลื่อนหอยแครงค่ะ
แล้ว สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาเริ่มภารกิจกันที่ตลาดมหาชัยค่ะ
สวัสดีค่ะ มหาชัยค่ะ
ที่นี่นะคะเป็นแหล่งค้าขายอาหารทะเลที่ใหญ่ที่สุดค่ะ ที่สำคัญนะคะที่นี่มีอาหารทะเลมากมายหลายชนิดนะคะ เรียกว่าแทบจะครบทุกชนิดเลยล่ะค่ะ ที่สำคัญ
มีหอย
มันมีหอยแครงที่พวกเราตามหากันอยู่ด้วย
ใช่ แล้วทีนี้เราจะมาดูกันว่าเขาขายกันยังไง หอยแครงมันจะมีเยอะมากแค่ไหน เป็นที่นิยมมากน้อยเพียงใด เดี๋ยวเราตามไปหาคำตอบกันเลยดีกว่าค่ะ มาเลย
ตามมาเลย คะหอยอะไรขายดีที่สุดคะ
เป็นหอยแครงค่ะ ขายดีมากค่ะ
แล้ววันหนึ่งอ่ะพี่ขายได้เยอะขนาดไหนอะคะ
ก็อยู่ประมาณราวๆเอ่อแปดสิบโล เต็มที่ก็แค่ร้อยโลอะค่ะ ได้ประมาณเนี้ยค่ะ
ผมนั้นชอบกินหอย กระผมนั้นชอบกินหอย
โห
เยอะมาก
พี่พูดเหมือนมันจะไม่เยอะอะ
พี่คะหอยอะไรขายดีที่สุด
หอยแครงจ้ะน้อง ใช่ไหมแล้ววันหนึ่งเนี่ยพี่ขายได้เยอะขนาดไหนอะเหรอ
โอ้โฮเยอะมาก ๆ เลย
เยอะมากเลยใช่ไหมแล้วมันเป็นที่นิยมมากไหมอะคะพี่
ก็ส่วนมากจะมากนะจ๊ะ ส่วนมากจะเป็นเทศกาล
เทศกาล
ตรุษจีน สารทจีน เชงเม้ง หรือไม่ก็สงกรานต์
อืม สงกรานต์
ถ้า ถ้ามุติว่าธรรมดาทั่วไปก็ไม่เท่าไรก็อาจจะขายเล็กน้อย
ก็ไม่เท่าไหร่ ขายเล็กน้อยจ้าพี่ชอบไหมพี่เขาชอบกินหอยแครงไหม
มากๆใช่จ้ะ
มากๆเลยใช่ไหม ลองบอกเมนูเด็ดสักหนึ่งเมนูได้ไหมคะ
เมนูเด็ดเหรอ เอาไปย่างทำน้ำจิ้มซีฟูด
น้ำจิ้มซีฟู้ด
ไม่ก็ลวกแล้วก็ไปยำ
ชอบกินแบบเลือดเลือดหรือว่าไม่เลือด
ถ้าคนกินลาบก็จะกินแบบเลือด ๆแต่ว่าถ้าเป็นอย่างเราก็กินแบบสุก
<laughs>
ๆ
สุกๆใช่ไหม
เดินมาชาวบ้านก็พูดเขาว่ากระผมนั้นคนชอบหอยเพราะว่ากระผม นั้นมักหอย
ถามเลย
ลุงจ้าหอยแครงเนี่ยลุงรับมาจากที่ไหนอะคะ
เพชรบุรีเพชรบุรีสมุทรสาสมุทรสาครสมุทรสงครามนี่มันแน่นอนอยู่แล้วอะ
อืม
หอยเนี่ยอ่า นอกที่อื่นใช้ไม่ได้
ต้องที่นี่ที่เดียวเท่านั้น
อ่า
โอเคขอบคุณค่ะ
ต่างจังหวัดรู้ไม่ได้
จ้า
หลังจากที่เราได้คุยกับลุงพ่อค้า ลุงบอกว่าหอยที่ดีจะต้องเป็นหอยที่มาจากสมุทรสาคร สมุทรสงคราม และเพชรบุรี แต่วันนี้เราเลือกที่จะไปตามล่าหาหอยที่ดีที่สุดกันที่อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีทั้งสองคน
สวัสดีค่ะ ลุงชุ่มช่วยแนะนำตัวเองหน่อยได้ไหมคะ
ครับผมชุ่มเลิศประเสริฐ
ค่ะ
อ่าก็มีอาชีพทางประมงแล้วก็มีอาชีพทางรับจ้างแล้วก็ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ที่อบตเป็นเลขานายกองค์การบริหารส่วนตำบลอบตและเป็นที่ปรึกษากลุ่มต่างๆในหมู่บ้าน
ลุงชุ่มลุงชุ่มช่วยบอกหนูหน่อยว่าชาวบ้านที่เนี่ยส่วนใหญ่เขาประกอบอาชีพอะไรกันนะคะ
ส่วนส่วนใหญ่นอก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 จากทำเรือประมงชายฝั่งแล้วก็จะมีการเก็บหอย
อืม
คือร้อยหลังคาเรือนนี่จะเก็บหอยถึงแปดสิบหลังคาเรือน
ส่วนใหญ่คือหอยเป็นหลักเลย
อ่าเป็นหลักนะ
จ้ะอ๋อ
แล้วหนูทราบมาว่าที่เนี่ยมีวิธีการเก็บหอยแบบภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ยมันเป็นยังไงคะ
เออภูมิปัญญาชาวบ้านก็ตั้งสมัยโบราณมานะมันก็ใช้กระดานถีบไปบนเลน
กระดานถีบ
กระดานที่ใช้เนี่ยอ่าหัวกระดานจะงอนๆหน่อย
อืม
เวลาเราถีบไปแล้วกระดานมันก็จะแหวกเลนนั่นแชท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 ไป
ค่ะ
เรารู้สึกว่ามันจะไหวฝ่าจากจักรยานเราขี่ทางอ่าที่เราขี่จักรยานเนี่ย
จักรยานรถขี่ มันมันเปรียบเสมือนอะไรอ่ะลุงชุ่ม
ก็เหมือนก็แบบเขาเรียกว่าสกีนะคนรุ่นใหม่เขาเรียกสกี
ไปกินบนเลนใช่ไหม
หมดเลนโอ้ยชีดไปได้เลยแข่งกันนะมีการแข่งกันด้วย
โอ้
อ่ามีการ
ฟังแล้วดูน่าสนุกนะลุงชุ่ม
อ่าเนี่ยมีการแข่งกันอย่างที่อบตปากทะเลเราก็จัดแข่งกันทุกปี
งั้นลุงชุ่มพาพวกหนูไปตำหน่อยได้ไหม
ได้ได้ได้
ได้จ้ะแล้วเราไปกันเลยนะคะ
ได้ได้ได้
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะล่องเรือเข้าไปดู วิถีชาวบ้านนะคะของชาวบ้านตำบลปากทะเลค่ะว่าเขามีชีวิตการเป็นอยู่ยังไงเขาทำอะไรกันบ้างนะคะ จากการที่เราได้มาสัมผัสพูดคุยนะคะกับชาวบ้านได้มาเห็นวิถีชีวิตชุมชนของคนที่นี่นั่นก็คือการประกอบอาชีพเก็บหอยนะคะ
ค่ะเราจะสังเกตได้เห็นเลยเลยว่าสองข้างทางนี่ก็จะเต็มไปด้วยเรือนะคะและภายในเรืออุปกรณ์หลักๆที่เห็นเราก็จะเห็นถังกับกระดานเลื่อนค่ะนั่นคืออุปกรณ์ที่ไว้สำหรับเก็บหอยค่ะ
<laughs> โปรดิวเซอร์ปลุกเรามาตั้งแต่ตอนตีสี่
ค่ะปลูกมาเพื่ออะไรปลูกมาเพื่อ เพราะชาวบ้านเขาบอกว่าชาวบ้านที่หาหอยแถบแถบเนี้ยเขาจะออกมาหาหอยกันตอนนี้เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมเป็นช่วงเวลาที่น้ำลงจ้ะอืม
เดี๋ยวเราจะมาดูว่าอุปกรณ์ที่เขาใช้หาหอยมีอะไรบ้างแล้วก็
อืม
ทำไมเขาต้องออกมาตั้งแต่เช้ามืดแบบนี้
ค่ะ
คือตอนนี้เขาก็มากันแล้วนะคะคือ
เริ่มเตรียมตัวมากันแล้วใช่
ขี่มอไซค์ขี่อะไรมาก็ว่าไป
จักรยานมาใช่แล้วตอนนี้ยุงก็เยอะมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ยุงก็เยอะนี่ ใช่ตอนนี้เขาคอไปสามตัวแล้วค่ะเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเขาจะลงไปกันยังไงบายบาย
จะไปไหนกันคะ
เขาเข้ามากันเต็มเลย
เห็น เห็นไฟไหมคะนั่นคือเขาชาวบ้านที่เขามาเก็บหอยเริ่มมากันแล้ว
อ่า ไปละ
สวัสดีค่ะ
ดีจ้า ไปกันหมดแล้วเหรอจ๊ะ
จ้ะ เริ่มมาข้างล่างอีก
เริ่มมาข้างล่างอีก
จ้ะ
ป้าทำไมต้องทาหน้าขาวกันขนาดนี้ กันแดด
กันแดด
อ๋อ
หัวรังสียูวี
ไปเก็บไปเก็บหอย ยุงยุงเยอะมาก นี่คือไฟคาดหัว
เช้าหน่อยเราก็เลิกใช้เลยใช่ไหม
อุปกรณ์
อันนี้ไม้นี้นั่งตรงไหนป่ะเพื่ออะไรอ๋อเพื่อ
โอบไว้ไม้โอบ ที่หนุนรองเข่า อันนี้น้ำ
เพียบ
น้ำเพียบเลยใช่ไหมจ๊ะ
เพียบไม่ได้
ไม่ได้นะ
เดี๋ยวเป็นลม
เป็นลมเคยเป็นบ้างไหมเป็นลมอ่ะ แล้วทำยังไงคะ
<laughs> เพื่อนก็ถีบกลับ
เพื่อนน่าสงสารนะ
ค่ะป้าทำไมเราต้องมาหาหอยเช้าขนาดนี้อะคะ
เพราะน้ำมันลงตอนเช้าอะ เดือนเนี่ย เดือนขึ้น เดือนขึ้นสูงแค่ไหนน้ำจะขอดแค่ไหน แล้วก็น้ำเดือนสูงจะตกก็น้ำก็จะขึ้น
งั้นหนูขอดูอุปกรณ์หน่อยได้ไหมป้าว่าป้าเอาอะไรไปบ้างจ๊ะ
ก็มีตะแกรง
ตะแกรง
แกงใส่หอย
ตะแกรงใส่หอย
เขาเก็บเขาเก็บเต็มตะแกรงแล้วก็ใส่ถุง
อ๋อถ้าเก็บเต็มตะแกรงก็ใส่ถุง
ไหนที่ท็อปในตัวมีอะไรบ้างอันนี้กันอะไรจ๊ะ
กันหอยบาท
กันหอยบาท
ถุงมือกันหอยบาท
ไม่ส่วน ส่วนกันแดด
นี่ไว้ทำอะไรอะป้า
เราหัวเขา
ล้าง
รองหัวเข่า
ไม่ให้เจ็บเนี่ย
แล้วไปมืดๆอย่างนี้จะเห็นเหรอจ๊ะ
ก็มีไฟคาดหน้า
มีไฟคาด
ไฟคาดหน้า
ไฟคาดหน้า
มีไฟคาดหน้า
ไฟดวงแค่นี้
นี่ที่ต้องใส่เสื้อเพราะอะไร
กันแดด
กันแดดอ๋อเราต้องอยู่กันถึงเช้าเลยใช่ไหม
จะต้องขึ้นถึงวันนี้ก็บ่ายโมงแหละ
โอ้บ่ายโมง
ถึงบ่ายโมง
ไปไกลมากไหมเนี่ยป้า
ก็ ประมาณกิโลสามกิโลได้อะ
อ๋อ
ประมาณ
โอเคป้าไปดีๆนะขอให้เก็บหอยได้เยอะๆจ้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
I'm high on believing that you're in love with me.
เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่เราได้ทำความรู้จักกับอาชีพเก็บหอยกันไปบ้างแล้วค่ะและในช่วงหน้าน้องๆจะพาเราไปทำอะไรกันต่อนั้นห้ามพลาดนะคะ
ความรู้มีหลากหลาย มีมากมายไม่มีในห้องเรียน ถ้าอยากรู้ต้องทำยังไงไม่ต้องทำไงคุณไปแหกข้อเรียน
สนุกมากอย่างที่เขาบอกว่าสกีไทยเป็นอย่างนี้เองไม่ยากเลย เดี๋ยวเราดูแล้วเราจะแซงให้ดู